ค่ะเด็กๆมาเจอกันอีกนะคะ ในหมวดภาษาค่ะ เราเรียนรู้เรื่องรูปทรงเรขาคณิตเจ็ดเหลี่ยมแปดเหลี่ยมเก้าเหลี่ยมและ10เหลี่ยมแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาลองเขียนบัตรคำดูนะคะ แล้วจับคู่กับรูปทรงเหลี่ยมทั้งสี่ภาคนะคะ เด็กๆ มาช่วยกันเขียนหน่อยนะคะ เด็กๆ เวลาเขียนเด็กๆต้องสะกดด้วยนะคะ เด็กๆก็จะได้ทำไมคะ เขียนได้ค่ะ ค่ะเด็กๆดูสิคะ เรามีรูปนี้เห็นไหมมี1ด้าน2ด้าน3ด้าน4ด้าน5ด้าน6ด้าน7ด้าน เราเรียนรู้ไปแล้ว เราเรียกว่ารูปเจ็ดเหลี่ยมใช่ไหมคะ เราก็จะมาเขียนกันเลย A จอ ไม้ไต่คูดอ 7 A หอ ลอ อี ยอ มอ เหลี่ยม เหลี่ยมเอกเหลี่ยม เจ็ดเหลี่ยมค่ะ เราตัดนะคะ เราก็วางไว้เลย รูปอะไรคะเด็กๆ เจ็ดเหลี่ยมค่ะ รูปเจ็ดเหลี่ยม ต่อไปรูปที่สองของเรา เราลองมานับนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 เราเรียกว่ารูปแปดเหลี่ยมถูกต้องค่ะ เราก็จะมาเขียนกันนะคะ สระแอ ปอ ดอ แปด แอ ปอ ดอ แปด เอ หอ ลอ อี ยอ มอ เหลี่ยม เหลี่ยมเอกเหลี่ยม แปดเหลี่ยมค่ะ รูปนี้มีด้าน8ด้าน เราเรียกว่ารูปแปดเหลี่ยม รูปแปดเหลี่ยมนะคะ ต่อไปรูปนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มีกี่ด้านคะเด็กๆ 9 ด้าน หรือเราเรียกว่าเก้าเหลี่ยมก็ได้นะคะ A ก R เกา เกาโท 9 A หอ ลอ อี ยอ มอ เหลี่ยม เหลี่ยมเอกเหลี่ยม รูปเก้าเหลี่ยมค่ะ ได้แล้วรูปอะไรคะเด็กๆ เก้าเหลี่ยมค่ะ รูปสุดท้ายของเราเลยนะคะเด็กๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 รูปสิบเหลี่ยมหรืออะไรคะ10ด้านนะคะ เราก็เขียนได้เลย ส อิบอ10 เอ หอ ลอ อี ยอ มอ เหลี่ยม เหลี่ยมเอกเหลี่ยม รูปสิบเหลี่ยมค่ะ อันนี้นอกจากเราเขียนหนังสือได้แล้วเรายังพัฒนาเลยค่ะกล้ามเนื้อมือกับตานะคะ เราสามารถตัดกระดาษได้ด้วยใช่ไหมคะเด็กๆ เอาเรามาช่วยกันอ่านเลยค่ะ ดูนะคะ เจ็ดเหลี่ยม เจ็ดเหลี่ยม แปดเหลี่ยม แปดเหลี่ยม เก้าเหลี่ยม เก้าเหลี่ยม แล้วก็อะไรคะ10เหลี่ยม10เหลี่ยม เห็นไหมคะ อันนี้เป็นด้านหรือเป็นเหลี่ยมของมันนะคะ เราก็จะเรียกตามรูปร่างลักษณะของมันได้เลย วันนี้เราสามารถเขียนหนังสือได้ตั้งเยอะนี่ค่ะ ได้ทั้งเป็นอะไรคะ เป็นคำที่เป็นตัวเลขด้วยเห็นไหมคะ 7 8 9 10 และเขียนได้เป็นเหลี่ยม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 ค่ะ เด็กก็จะได้พัฒนากล้ามเนื้อมือในการเขียน และฝึกการอ่านการสะกดนะคะ ฝึกการเขียนได้ค่ะ เด็กๆลองไปเขียนดูนะคะ หารูปร่างต่างๆ แล้วก็มาเขียนกันดูค่ะ ค่ะวัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้เพื่อให้เด็กทำไมคะ ได้เกิดทักษะในการเขียนนะคะ รู้จักการอ่าน การเขียน แล้วก็รู้จักการสังเกตนะคะ สามารถสังเกตรูปทรงของเรขาคณิต แล้วก็มาเขียนคำได้นะคะ เด็กๆ เพิ่มพูนคำศัพท์นะคะ เพิ่มพูนการเขียนได้มากขึ้นเลยค่ะเด็กๆ